สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บรรยากาศในมื้อแลง เขียวๆ ทางหลังบ่แม่นหยังเด้ หญ้าพี่น้อง <laughs> เข้าไฮ่นานำคันแทไฮ่นาลงบ่ได้พี่น้อง ยังซุ่มยังเปียกอยู่ เอ้า มา มื้อนี้อาหารป่าพี่น้อง หอยเดื่อนะครับ หอยเดื่อ 30 หน่วยพี่น้อง มีหน่วยตึงแหน่หน่วยน้อยนำ นี่ หอยเดื่อ เอา กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง รสเด็ดคือเก่า ใส่ตอนปลาแดกมานำ น้ำจิ้ม น้ำปลาแดก เบิ่งพี่น้อง โอ้ อวดตัวเลย กับผักกรอบพี่น้อง ผักกรอบๆ นี่ละ ผักกรอบๆ ผักไอ้กันจองแหน่ ผักกรอบนำ มา ใส่เลย มาจิ้ม <laughs> มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าว มันสิมืดก่อนพี่น้อง นี่ เบิ่ง ตัวนี้มันอันนั้น มันมี เหมือนมีดิน มันสิแหยะ เอาออก เอาออกไว้ก่อนพี่น้อง มันสิแหยะ ตัวดำๆ นี่ กินหัวมัน แหยะเลย เอาหม่องบ่แหยะ มาพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำดีครับ พี่น้องว่ามันเป็นหอยทาก บ่าวท้าวว่ามันน่าสิคนละแบบ เอานี่เด็ดเอาเลยพี่น้อง มันบ่คือหอยโข่งหอยกระต่ายเด้ จิ้มออกแล้วมันสิกินแบบบ่แหยะ อันนี้มันแหยะ ขมอ่ำหล่ำดีขนาด เอาออกข้างๆ พี่น้อง จับแต่ข้างในออกไป ตะกี้จี่ใส่ถ่านไฟว่าติ ตะกี้หลายหลาย น้ำซึมแล้วบัดนี้ นั่งอยู่ไฮ่นา น้ำซึมสาดขึ้นมา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นั่งเลยบัด ตะเว็นก็จ้ามันตกไป บรรยากาศเฮาจะได้วับๆ โลด ถ้ากินกับหมากมะระ แฮงสิอำลำเข้ากันเลย <laughs> เสียงไอ้ช่วงนี้ใกล้ออกพรรษาพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ยังเอา <laughs> เหงื่อเต็มเลยพี่น้อง ว่ามันกินบักหอยโข่ง กรุบๆ อยู่ แต่ว่ารสชาติมันก็คนละรสชาติ บีออก พี่น้องผู้ใดที่เคยกิน ซุมื้อนี้ลองไปหามาจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่กี้เพิ่นอยู่นำโพน นำมันโคนไม้ หม่องใดเพิ่นอยู่เห็นโลดดอกพี่น้อง มันสิมีอันน้ำลายเพิ่นสีเหลือมๆ เอาไว้นี่ มดจั่งใด๋น้อ มาจั่งใด๋น้อบัดนี้ น้ำหลายปานก็ยังมีมด ผักกรอบดีครับพี่น้องเอ้ย กรอบ สด แซ่บ เอาไว้นี้ตัวนี้ ค่อยไปกินไข่มัน มันอยู่ในอันหม่องก้นมันพี่น้อง มันแหยะ ค่อยไปบีกินเอา ถืกแหยะเลยตัวนี้ อาการของคำว่าแหยะ มันจะเป็นสากๆ จั่งใดพี่น้อง เหมือนเฮาอันยำเม็ดทรายพี่น้อง อาการมัน เพราะมันมีดินอยู่ในนี่ มีดินอยู่นี่ หามัน เดี๋ยวบ่าวท้าวสิแกะให้เบิ่งว่ามันมีดินอยู่หม่องใดพี่น้อง สีดำๆ เป็นดินเบิดพี่น้อง ไข่มัน ปานนั้นก็ยังแงะ <laughs> นี่อันหนึ่งไข่ โอ้ ยำแฮงบ่ได้พี่น้อง เหลือๆ เหลือๆ เอา <laughs> โอ้ <laughs> กินน้ำหลายเด้อพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> โอ้ คักอยู่ คัก คักเติบ เอ้า กะเต็มถาดเรียบร้อยตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คักหลาย เอา บรรยากาศในมื้อแลงนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้อง เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะ ว่างหั้นเสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดหัวกระจายข่าว มีเสียงเพลง <laughs> บ่าวท้าวสะดุดไปหน่อยหนึ่งนะครับ เอา กะได้หอยเดื่อนะครับ เข้าป่าครับมื้อนี้ ซุมื้อกะลงทะเลลงน้ำนะครับ มื้อนี้ขึ้นโคก เข้าป่า หาโกนไม้ หาโพนไม้พุ้นล่ะ เอา กะแซ่บๆ นะครับ 30 หน่วย 30 หน่วยพี่น้อง หน่วยกะกำลังพอดี กำลังขมอำลำพอดี กินกับหมากมะระนี่คือสิเข้ากันดีขนาด บรรยากาศก็เริ่มค่ำค่อย ตะเว็นว่างหั้นเริ่มตก ว่ามันตก ขี้ฝ้ากั้นเพิ่นไว้ ขี้ฝ้าบดออก ขี้ฝ้าบังออก ก็เลยส่องมาบาดนี้ <laughs> เอา จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะ พี่น้องเห็นอัน เพิ่นแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับ มาทางข้อความนะครับ เม้นทางข้อความเฟซบุ๊กแน่นะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจแน่นะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องถามไถ่ พี่น้องเพิ่นก็ถามข่าวว่าบ่าวท้าวเล่นติ๊กต็อกบ่ คือเห็นคลิปใหม่ๆ ก็เห็น คือเห็นซุมื้อซุมื้อ บ่าวท้าวบ่ได้เล่นเด้อพี่น้องเด้อ มันของบ่าวท้าว แล้วก็บ่าวท้าวลองเข้าไปเบิ่ง มีการอิหยังก็เป็นนายหน้าขายนั่นขายนี่ พี่น้องครับ บ่าวท้าวบ่เคยขายของเด้อครับเด้อ บ่าวท้าวบ่ขายของ บ่รับรีวิว เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่ ขอให้ท่านมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ไผรับชมคลิปบ่าวท้าวแล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ คือกัน <laughs> เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ